สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมวันละ2คลิป2รอบนะวันนี้ก็เป็นวันที่29นะครับสิงหาคม2566นะครับสำหรับรอบแรกก็ 9:30 นนะครับออกไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า เข้านะครับเข้านะ572กับ73นะครับให้3 4 5เน้นที่3กับ5นะครับมา3773นะครับประมาณนี้นะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับเรามาชมรอบบ่ายกันเลยนะครับ <coughs> วันที่29สิงหาคม2566นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับออกบ่ายโมงตรงนะเด่น4 5 6นะครับเน้นที่4กับ5ฟันธงที่5นะครับ7557 8558 9559 0550 1551นะครับ7447 8448 9449 0440 1441นะครับส่วนชุดวินนะครับ7890145นะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับ จดเอาทุกตัวนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะถ้าทุกคนโชคดีเฮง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 อาจารย์ก็ จะได้ดังเหมือนกันจะ ได้สบายใจด้วยไม่ใช่ดังอย่างเดียวหรอก จมูก จะได้สบายใจ ว่าให้เลขเข้า ถ้าเลขไม่เข้าก็เครียดมากเลยประมาณนี้นะครับ5 5 7นะ4 7นะ59 49นะเด่นนะ51 41นะครับประมาณนี้นะครับเด่นนะครับ <coughs> จดเอาเลยครับทุกตัวเลยไปเทียบดู75 74 95 94ไอ้ที่วงกลมนี่คือเด่นอยู่นะ พูดง่ายๆกันมันก็ไม่เป๊ะหรอกนะมันก็ให้ระมัดระวังด้วยประมาณนี้นะครับอันนี้ชุด วินนะครับอันนี้นะครับรูดนะครับรูดที่5เป็นหลักนะครับลองเลข4นะครับส่วน6เนี่ยทางเลือกนะพิจารณาดูนะครับประมาณนี้นะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ขอให้โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงได้รับมันนี่ทุกๆคนทุกๆคนนะครับขอให้ทุกทีครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับบ่ายโมงนะบ่ายโมงครับเงินไหลมาเทมานะครับ ก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักว่างั้นเถอะนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ